สวัสดีค่ะยูฮูวันนี้เราอยู่ที่นี่โอ้โหที่ไหนเนี่ยทำไมมีม้าด้วยกำลังเคี้ยวหญ้าใช่ไหมอุ้ยนี่น้องชีตามีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสีส้มเนี่ยแคอะไรแครอทโอ้โหแล้วชีตาแกะได้ไหมเราจะไปให้พี่ม้ากันแกะได้ไหมครับ
แครอท นี่แล้วดูตรงนั้น
โอ้งั้นเดี๋ยวระหว่างรอน้องชีตาแกะนะเรามาดูพี่วัวกันก่อนดีกว่าโอ้โห
มีสองตัวเลย สองตัว
มีม้าสองตัวเหรอเอ้าพี่วัวทำไมไม่เดินเนี่ยพี่วัวทานหมดหรือว่าพี่วัวตกใจพี่ม้าเรามาดูพี่ควายก่อนดีกว่า นี่พี่ควายเจอกับม้านี่ โอ้ โอ้ เฮ้ยพี่ม้าดมปุ๊ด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 นั่นตัวอะไรเนี่ยนั่นตัวอะไรเฮ้ยดมตูดดมตูดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดปูดตดใส่เลย <laughs> ตดใส่ม้าเลย อยากดมตดใครใช่ไหมเดี๋ยวข้าจะตดใส่อีกรอบ1 2 3ปูด <laughs> แกะเสร็จยังลูกแกะได้ไหม นี่เราแกะแครอทได้แล้วนะจะให้พี่ม้ากินแครอท1ชิ้นถือตรงปลายๆนะยืดอ้าม <laughs> กัดมือไหมเนี่ย โอ้นี่พี่ม้ากินตรงเนี้ยโอ้โห โอ้โหเรามาดูพี่ม้าแบบใกล้ๆชิดเลยนะเฮ้ย พี่วัวตดไฟเหมือนกันบูดนี่ม้ามอมาคือคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่โอ้โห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 เอ้ยพี่ลองจับม้าสิลูก ไหนจับม้าดู โอ้โหม้าเข้าใจดี คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามและกด ปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆบายบายชีต้าบายบายหน่อย